โยธาธิการและผังเมืองมาแล้ว วันนี้เสนอตอนจัดรูปที่ดินช่วยได้
นักผังเมืองพีระอยู่นี่เอง
ครับ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับ
ว่าไงครับ
ไม่ค่อยสบายใจเลยครับ แถวบ้านผมไม่มีทางเข้าออก คือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ตาบอดต้องอาศัยเดินผ่านที่ของลุงทม เขาก็เปิดทางให้เดินแค่สองเมตรห้าสิบเอง ข้างในมีตั้งหลายบ้านนะ จะไปจอดรถแต่ละทีก็ไกล เพื่อนฝูงมาหาก็ไม่สะดวก ลำบาก ไม่รู้จะทำยังไงดี
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ
ทำยังไงครับ
เดี๋ยวลองเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ เขาจะมีข้อมูลเรื่องกฎหมายจัดรูปที่ดินที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วถ้าชาวบ้านคนไหนที่มีปัญหาเรื่องที่ดินตาบอด แล้วก็ไม่มีทางเข้าออกอย่างนี้นะครับ ก็สามารถรวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมโครงการจัดรูปที่ดินได้ครับ โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ของกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นการพัฒนาที่ดินตาบอดที่ไม่มีทางเข้าออกด้วยการวางผังแปลงที่ดินใหม่ โดยความร่วมมือของท้องถิ่น ภาคเอกชน และเจ้าของที่ดิน ในการนำที่ดินมาพัฒนาร่วมกัน และเพิ่มมูลค่าด้วยการตัดถนนสายใหม่ ทั้งสายหลักและสายรองให้เชื่อมโยงกับถนนสายเดิมที่มีอยู่ ซึ่งจะต่างกับการเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างถนน ประโยชน์หลักของการจัดรูปที่ดินที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนคือ ที่ดินทุกแปลงจะมีทางเข้าออกที่ได้มาตรฐาน ราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัว ทำให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ ถึงแม้ว่าเจ้าของที่ดินจะต้องเสียสละที่ดินบางส่วน เพื่อใช้เป็นพื้นที่ถนนและสาธารณูปโภค แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่จะได้รับภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ ย้ำอีกที การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ จะดำเนินการได้ต้องเกิดจากความร่วมมือของเจ้าของที่ดิน โดยรัฐจะเป็นผู้ให้การสนับสนุน และประสานแผนการพัฒนาชุมชนพื้นที่ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน กรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมดำเนินการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ พัฒนาเมืองให้น่าอยู่ร่วมกันกับชุมชนครับ คิดแล้วนี่คุ้มมากๆเลยนะครับ พี่ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีถนนเข้าสู่พื้นที่แล้ว แน่นอนว่าความเจริญก็จะต้องเข้าสู่ที่ดินแถวนั้นโดยอัตโนมัติ และการพัฒนาต่างๆก็จะตามมา ทำให้ชุมชนรอบข้างมีความเจริญมากยิ่งขึ้น ประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับผลประโยชน์ล้วนๆ และที่สำคัญนะครับ ประชาชนสามารถเป็นผู้เริ่มพัฒนาได้ โดยไม่ต้องรองบจากทางภาครัฐแต่อย่างเดียวครับ
จัดรูปที่ดินก็ดีนะสิ เออว่าแต่ จะไปติดต่อที่ไหนยังไงล่ะ
เรื่องนี้ก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ หรือไม่ก็สอบถามไปได้ที่สำนักจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ก็ได้นะครับ อ๋อ ว่าแต่พื้นที่ตาบอดของพี่อะอยู่แถวไหนครับ แถวนี้ผมก็เห็นมีถนนตัดผ่านกันแล้วทั้งนั้นอ่ะ
โน่นไงตรงริมถนนโน่น ที่ของป้าแม้นแก ป้าแกตาบอด เห็นว่าเป็นต้อกระจกด้วยนี่ <laughs>
อันนั้นมันคนละบอร์ดกันแล้วล่ะครับ
อุ้ย
อันนั้น เขาเรียกว่าเป็นที่ดินของคนตาบอดครับ
อ้าวเหรอ ไม่รู้นะนี่ <laughs> ล้อเล่นขอโทษครับ <laughs>
ครับ